เอาผู้บ่าวคนไทยมักเด้เอาบ่
เอ้า
เออเอาโพแล้ว <laughs> เอาจักปีแล้วตอนนี้
14
14 ปี นี่เรียบร้อยนี่ เอาทุกคนเลยอันนี้ย้ายเฮือแม่บูฮานนี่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 เขาใส่มาล้ออันนี้นี่ เออว่ะ
เอาหนึ่งสองสาม
นี่ สิเลย เขาได้มาขนาดน่ะเอามาจะไฟมาห้องหัน แล้วก็เอาแป้นปูแล้วเอาตีนเสานี่อยู่เทิงนี้เพราะว่าเฮากลิกขึ้นไปเด้ เอาไม่แห้งยกขึ้นไป โอ้เฮือนหลังนี้คือกันเนาะ
เออ
พี่ได้นี่แต่พี่อันนั้นมันนี่ ตีมันอยู่พี่นี่ ย้ายมาประมาณวัง4 เมตรได้เสยตัวนี้ก็คือกันได้ โอ้คักเนาะ
เอ
เยอะๆจบแล้วบ่นี้
อย่าง
ย้ายไปจักเมตร
เอาไปประมาณ4 เมตรคือเดียวแล้วผู้กับผู้
โอ
จับเอา
้ นี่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 
โอ้ไป
เฮ็ด อันเด เออ
ไปอันหนึ่งจับ
อันเด เออ ง่ายว่ะ
ตกล่างแล้วบัดนี้
เนาะ เอา จากน้อยยังอีก2 เมตรนะย้ายไป2 เมตรแล้วยังอีก2 เมตรเปลี่ยนเป็น4 เมตรนะ นี่คือย้ายบ้านแบบบ้านๆ บางคนนะก็จะเอารถไถซอดเข้าไปแล้วก็2 คันแล้วก็ย้าย แต่ตอนนี้มันพื้นที่มันมีได้ที่รถไถจะเข้าไปก็เลย เอาไม้จังไผ่ยัดเชิญ เตอแป้นนี่คือเห็นนี่แล้วก็กลิกไปปุ๊บยกขึ้นหน่อยนึงเอาแป้นยัดใส่ปุ๊บแล้วก็ ใส่ทุกโตได้ นี่ ใส่ทุกเสา แล้วก็ดันไปแบบนี้ แล้วก็ไปเทละก้าวเทละเมตร
คนหกคนหนึ่งเจ็ดคนหนึ่งเอาไปได้
เอาไปเทละ10 เส้นบ่
เออไปเท่าละทีละ50 เส้นได้
โอ้ได้ใช่เนาะโอ้เอา เออโอเคเลยว่ะ มาแตะเลอ มาตะหากิน ได้เฝอ หึ
กุ้ง
ในกุ้ง โอ้โอ้กุ้งลายดิ ปลาตามสมกอคักนั่นเนาะสิตัวปลาซ่อนอะไรนะ
อืมชอนเอา
ได้หลายดีเนาะ โอ้โห
เอามา
โอ้ ตัวเอาโพยนะตัวเนาะ
ย่าง
ยังบ่โอ้พอเอาแล้วหากินเป็นแล้ว เนาะ อ๋อ โอ้ซ้อนสองคนเลยบ่ ตัวเอาโพแล้วตัวเนาะ
ย่าง
เอา โอ้ จักปีตัวปีเนี้ย
ประมาณ15
เฮ้ยอย่าว่าประมาณก็เห็นว่าก็
15 16ประมาณนี้
เออ16 ปีเนาะ อันนั้นนี่เอ้ย
บ่ค่อยเป็นน้องลาวได้
เอา
เอ้ยค่อยนั้นนะ
เขาคือว่าตัวเป็นเอ้ยนะเป็นน้อง อ๋อน่าก็คือบ้านเนาะ
เพื่อกะเว้าอันว่าค่อยน่ะเป็นเอ้ย
อ๋อ
แบบประตูค่อยใหญ่ก็ได้จ้ะ
เออเพิ่นเลยว่าใหญ่ โตนะอุดมสมบูรณ์นะกินดีอยู่ดีโตฮะ <laughs> <laughs> โอ้เอาให้กินแล้วบัดนี้เนาะนึ่งข้าว
นึ่งข้าวล้างถ้วย
อ๋อป้า
แล้วก็หาเลอะอันนั้นแหละ
บอกคำถามเธอบ่เลยจะเอาโพอายุจักปีครับเอาโพ
จักแล
ฮะเอาคันเอา16ปีนี่ก็อายุ30ปีก็ลูกก็10 14ปีเด้
ยังมีพร้อม
อันนี้พอมีผู้คุยเลยนี่
มี
ผู้บ่าวอีมักเด้เอาผู้บ่าวคนไทยมักเด้เอาบ่
เอ้า
<laughs> โอ้โอ้มีบ่คนไทยแชทมานี่มี
บ่มี
คันมีเอาเนาะ
เอ้า
เออนี่แม่ โอ้ดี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 เอาบัดนี้ผู้บ่าวอเมริกาได้ใช่คนลาวว่าอยู่อเมริกาได้มักบ่
มักขันลามาคอย
อืม <laughs> อ๋อ10 16ปีเนาะปาโตมันก็เป็นตาแล้วนี่สิเนาะกันมาแล้วเอามาบ้านเฮ็ดได้เฮ็ดได้เนาะเออว่ะ <laughs> เฮ้ยนี่จักเสาแล้วก็ดอนี่นะฮะนะเสาเฮิรนพอนี้
นับมีครู
เนาะเฮ็ดเองเนาะตัวอันนั้นก็เฮิรนไฟบ่เนาะ
คนไพ่
เฮิรนไฟนี่สี่เสาบางสูงสูงสักเมตรนี่นะสูงนี่ฮะ
จักแลคอยกามีเป็น
อ๋อเป็น3 เมตรพวกนี้นะ <laughs> ฮะ3 เมตร 50บ่กระดอนี่ไม้พอดีเนาะ
ไม่แดงบ่ไม่ดูบ่
สงสัยเสาไม้แดงอยู่นี่เพราะว่าทางนี้นี่นิยมกันเอาไม้แดงเฮ็ดเสาเฮือน
มันจังแน่นเนาะ
แน่นเด้โปะนี่หอยยากแล้วโปะนี่มันแข็งเด้พื้นนี่พื้นแป้นฝาแป้นแต่มุงสังกะสีหรือมุงกระเบื้อง
มุงหลังกะสี
มุงสังกะสีอ๋อ
เฮ็ดเฮินก่อซื่อแต่ละคักเนาะสูงขึ้นสูง
เดี๋ยว ตัวเอาโพตัวเอาโพมาตัวก็เขาก็เฮือนแล้วก็อยู่ชั้นลุ่มชั้นเทิงก็ได้เนาะตัวเนาะ
ขับฝันค่อยก็ได้นั้นแหละ
อ๋อก็ฝันเนาะอ๋อความฝันก็คือจะได้โพแล้วเอามาเฮิรนแล้วก็ก่อเฮิรนนี่
บ่ข้าฝันค่อยเยอะได้เฮินก่อ
ได้เฮิรนก่อเออกะมาแล้วก็ก่อแล้วเนาะอยู่ทางตารางมันคักเนาะอยู่ทางเทิงกับอีกบ่นึงเนาะเออกระทะหน้าฮ้อนนี่เฮิรนตัวนี้ฮ้อนเด้
ฮ้อนละ
มันอบเด้มันอบเอาโอ้มันเอาเด้เอ้า
นอนจนไม่ได้ทรงนั้นน่ะ
มันฮ้อนความฝันของน้องเพิ่นจะได้เฮิรนก่อว่าซั่นก็บอกว่าถ้ามีโพนี่ได้เฮิรนก่อโลดว่าซั่น <laughs> ไอ้ทุกคนนะเฮิรนนะเสาเฮิรนนี่เฮ้ยหน้าเสาห้าเฮิรนอันนี้เลยเสาไม้แดงหมดเลยนะนี่นี่นี่ <laughs> นะสะอ่อนนะ สูงนั้นไม้ก็ยังหลายอยู่แต่เดี๋ยวนี้ถ้าเปรียบเทียบแล้วก็ ใส่บ้านอื่นแล้วก็ไม้ยังหลายอยู่ได้เดินชาติลานแปลนกันยังดังเดิมอันนี้เฮิรนนี่มุงแป้นอันนี้เฮิรนพื้นไม่เท่าอันนี้ เจ้าเฮ็ดเผอ บ่ เจ้าเฮ็ดเผอนี่นะ หนึ่งเข้าอ๋อเจ้ายังซื้อหมออูอยู่เนาะ
โดย
อ๋อ เจ้าตักน้ำกินอยู่ใช่เหรอ
ตักช่าง
สร้างท้ออันไม้นะบ่
โดย
อ๋อ นี่เนาะนึ่งเข้าแล้วนี่เนาะ เด้ โอ้ อันนี้ก็ไว้เฮ็ดค่า เด้ อ่ะพี่เด้อนี่นะ อันนี้พี่เด้อนี่นะ นี่
มาอันนั้นมาเขาก็แปลก
มาเข้าตอกแตก
มาข้างนั่น
อันก็แม่นว่าเอามาสลีมาไว้นี่ปุ๊บแล้วมันหมดมันมีจอเลย ถือว่าปลอดภัยเพราะมันคิวคอนไฟเด้นี่ แต่ว่าน้ำเดือหกเขาก็ปลูก นี่ นะเพิ่นต้มมันโกยเฮหมูคิดว่าต้มเครื่องในใช่เด้อคณะโอ้เป็นตะกินนั่นเลย นี่ อันนี้เฮิรนในพันกองนั่นนี่เลยเพิ่นไปหน้าแล้วนี่ <laughs> นี่ อันนี้ไม้เพิ่นเก็บไว้เทินนี่โอ้ยาว12 เมตรเพิ่นมีจังนี่ นี่ อันนี้คือบ้านเวงเมืองอาสาพรนี่ค่อยมาดูดอกค่อยมานี่ เฮิรนซ่านยังดั้งเดิมทุกคนเลย นี่ เด็ๆทุกคนเฮอเบิ่งอีกก่อนหลายปีที่แล้วเขาก็เฮอเบิ่งนะล้ออันดั้งเดิมนะนี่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 นั่นนี่ นั่นนี่ ในสมัยก่อนไม่ได้มีไดเราอีตอกนะนี่คนใสพอดีนี่ นั่นนี่นี่ ไหมทั้งล่ำปุ๊บแล้วเขามาปาดปุ๊บแล้วเขามาเซนเอาได้นี่ มาเซนเอาเนี่ยเตาะไม้ขนาดมาปุ๊บเลย
ได้แต่เก้า
แก้เอาได้เอาควายเถอะแก้ได้นี่ได้
เออไฟทึกแก้โง่ก็ได้ค่ะโง่ทึกง่ายนะ
อันน่ะ อันน่ะ เนาะ คักอะไรเนาะนี่เนาะจักปีเฮ็ดนี่นะ
เออแต่หึงตึกมาได้
ของเจ้าบ่ เฮ้อ โอ้จักปีละอายุมันนี้
โอ้หลายปีแน่
ได้ว่า30 ปี หรือว่า40
ฮอดบ่นะเลย
ฮะ
จะทำพวกเท่ามันฮอดบ่เลย
เนี่ยกระเดียวของเจ้า ขอว่ายุค30 ปลายปีที่แล้วเนี่ย นี่ ยังดังเดิมได้ถือว่าหมดบ้านนี่ยังเหลือแต่เดียวนี่ เสื้อเข้าได้ประมาณวัง3กระสอบนะ
ว่าจะมาดผู้ใช่จะมาดเอเลย
นี่ นี่ เสื้อควายเถิกบักง่ายกี่ไดจังแก่มันได้ โอ้ คักเลยเนาะ มันเสียงดังเอ๊กเอ๊กมันไปนะมันถูกกันกับ อันคานมันเด้แล้วเขาจะเอาไข่ควายมันยัดชนี่มันจะมีดังนี่ บ่งบอกว่าการใช้งานมาหลายได้นี่ นี่มันลึงเลยนี่ นี่ คานมันนี่คือสิแม่น
เออหลายตึกแล้วฮอด 30 ปีจ้าคนตึกแล้วอามานี่กะ
ไม้เนื้อแข็งนะนี่ 30 กว่าปีนะนี่ นี่
เขาเสียนคักแหน่เด้ตีมันก็
โอ้มาซื้อมาตะวันอื่นเนาะ
เออซื้อมันบ้านจอมหาด
อ๋อเด้ โอ
ซื้อร้านจอ้มหาด
นี่นะจะซื้อเอาเทเลอร์ละอันล้อนี่
30
30,000 กีบ
โอ้ยจะเก้านอ
อ๋อ30,000 กีบนี่
ของเขาก็
ขายควายจักตัว
แสนละพันบางหัน
อ๋อแสนละพัน
อืม
แสนนึงก็คือ120,000
อืม
อ๋อ30,000 กีบได้ว่า40 ปีหรือว่า30 ปลายปี
เอา 30 วันนี้ได้
30 ปลายเนาะ
ได้อยู่ได้ 30ปลาย
อยู่แล้ว
30 ปลายปีเนาะ
อืม
ปลดเกษตรแล้ววันนี้ เอาไว้ไปที่ลึกบ่หรือว่าสิขายอ้อ
เอาเว้นนะ
เอาเว้นบ่
เว้นเบิ่ง
<laughs> เอาเว้นเบิ่งเว้นเบิ่งฮะ
เว้นเบิ่งเว้นแย่ง
เนาะ <laughs> มาก็เห็นตลอดเนาะ
เขาขายมาแล้วของผู้อื่นนะ
เขาขายแล้วเอาไว้เด้อ
เขาของคอยนี่
เออดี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  เพิ่นว่าเพิ่นสิเก็บอนุรักษ์รักษาไว้ เพราะเดี๋ยวนี้นี่เขาเจ้าขายไปเลย ผู้มาซื้อเนี่ยเขาเจ้าบ่สู้มาขายไปในรีสอร์ทมีหยังบ่เนี่ยบ้านนี้ฮะนะค่อยมาเขาก็เห็นตลอดเด้ ฮะบ่คืองามแท้นี่นะ
งามบ่
งามแท้ งามชิ้นได้
คนก็งาม
<laughs>
ลองซินไม้
อันนี้ในซิมาใส่นี่
ซินสั่งจากออนไลน์
นี่นายสั่งมาสิเด้อ
อยู่เว้ง
นี่นายเพิ่มมาส่งซะ
สาขาอนุสิตเขาไปเอาอยู่ในเมืองเธอ
นี่นาย อันนี้ได้คืนเท่าไหร่นะ
100,000
งามเนาะ
งาม
โอ้งามเลยงามเลยงามเลย โอ้ยงามแง่งซ้ายแง่งขวาอยู่ งามเลยงามนะ นิ่มนุ่งงามนะนี่ ตอนนี้ควายโง่กำลังมาโฮมกันอยู่ทุ่งนาดิโง่ควายเต็มอยู่ได้โง่ควายมันควายนี่เขาบริผู้ได้นี่ ปล่อยตามอัธยาศัยของมันนี่ นี่ โง่ตัวบอลนี่นะ คือตามหลังมันคักแต่ซะ ฮะนะเขาบริมีเข้าไม่เผื่อนะสมหูนะ นะ <laughs> มาตะเลอ
มาแต่ซื้อ
ฮะ เธอบ้านเลย
ไปบ้านวิ่ง
นี่ได้เดี๋ยว ตัวบ้านจะขึ้นเห็นซะ ฮะ
มาแต่วิ่ง
มาตะเวง เอาหากมาตะเวงอันนั้นแม่บ่
บ่น้าสาว
น้าสาว เอาเฮือตัวอยู่ชิละเฮือตัว
อยู่บ้านเหนือพุ่น
มันเนอพูน หากมานี่ อ๋อ
มาตั้งแต่วันที่ 25พุ่น
เห็นไปเวงนั่นยังเราไปอีกวันนี้นะ
บ่อยากไปแล้ว
ยังไปแล้ว เอามาบ้านให้เพื่อนซะ
มาเข้าดาวซื่อ
มาเข้าดาวตอนนี้เลยเข้าดาวแล้ววันที่ทราบบ่ายแล้วมีท่านนายเมอร์ หรือว่ามาบ้านเลย
ๆน่าจะมาเลย
เอาโพแล้ว
ยัง
ถามตรงๆว่าเอาโผล่เลยนั่น อ๋อเฮิรนอยู่เหนือพุ่นเนาะเหนือเฮิรนเข้าไปพุ่นบ่
อืม
อ๋อ <laughs> มีท่านได้โผล่ อาจักปีแล้วตอนนี้
14
14 ปี ป้าแต่เฮาว่า16 18มีแม่นเนาะ14 ปี โอ้โห แม่นไม่แม่นตัวโตครับบ่
14
ผู้สาว14 ปี <laughs> คือ18นี่แหละ เออตะมุตะมิดีว่ะโอเคอาตามสบาย <laughs> นี่ เออว่ะเอา คนบ้านเดียวกันแต่เฮาไม่รู้จักเพราะว่าบ้านเนี้ยเฮาเถิงมาเธอนะ <laughs> น้องอายุ14 ปี แต่ว่าคืออายุ18 ปีนะ มาแต่หน้าบ่ เออไป นี่ <laughs> บัดชวนสบายดีชิเลอร์บ่เพชรเด้ ไปเมืองนองอ๋ออันนี้เฮิรนบ่เพชรนะ อ๋ออันนี้เฮิรนแล้วบ่เฮิรนนี่นะเฮิรนแล้วบ่ อ๋อเด้ เอาอันนี้เฮิรนทีมงานไปป่านี่ นี่ เฮิรนหลังนี้มีรายได้จาก YouTube ได้ นี่ อันนี้มันโง่พระเท่าค่อยนี่นี่นี่ โอ้ดำหมดเลยนี่ นะ <laughs> โอ้โห นี่ สีเดียวกันหมดเลยนี่เนาะ สีเดียวกันหมดเลย โง่จักโตวะ จักโตวะโง่นะ อ๋อ นี่ อันนี้พระเท่าค่อยนะ โง่เป็นสาวปลายก็โต เป็นสีดำหมดเลย เอามาเบิ่งเด็กน้อยเขาเจ้าอัน เฮ็ดวาว มันมีร่มนะฮัม มันมีร่มมันวาวมีหื้นบ่ แน่ แล่นเอาบ่ตัวขึ้นไม่แล่นเอาซะ
เดี๋ยวล่ะมันไปกินไปเลย
เออชิเลอร์ธนูมันเด้
ถึงมันไม่มี
นี่
อันนี้ว้าวสีแจที่มีตัวหนึ่ง
แล่นเอาตัวแล่นมาซะ แล่นหื้นบ่
กิน
ก็แล่นได้
ไอ้คุณลองเล่นนะคุณ ลองเล่นลองเล่นลองเล่น
แล่นถึงแล่นถึง
เล่นคุณ
แล่นถึงนะอยู่แล่นลงหลุมนะมีมันมีหื้นได้ เออไป เออไป <laughs> เฮ็ด
เล่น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 คุณนี่
แล่นไปหุ่น แล่นไปเชิญน้ำสร้างเฮ็ดไปแล้ว <laughs> เออ เออขึ้นแล้วอันนี้ขึ้นแล้วโอ้พอแห้งรถมันไม่มีลม <laughs> อ้าว คือนอนดีตอนยังน้อย เด็กน้อยเล่นเปล่า เด้ โอ้ขึ้นดีอยู่ได้ เด้ เกี่ยวเอาบ่ได้เกี่ยวเอา <laughs> ไม่มีตกดอก เด้ เนี่ยอันนี้มาตักน้ำบ่ อ๋อไอ้น้ำกินและน้ำใส
ใช่
น้ำใสเนาะน้ำกินได้ใช่ตักชื่ออันนี้บ่ อ๋อน้ำกินน้ำใสพร้อม ส่งเดือนสี่นะห้าเนี่ยโอ้ กา จะแหงอยู่ได้ แต่ก็เฝ้าเอา น้ำยังหลายอยู่เนาะ
ยังหลายอยู่
นี่อ้าวเด้ อ้าว โอ้แม่ไปปลายพอได้นี่ได้นี่เห็นวานนำทางคอนี่กันนี่ นี่มาแต่ละปีเขากระทายให้ทุกคนได้เบิ่งนะ นี่ เฮ็ด นี่ ทางสี่นี่มีทิมได้เอาไว้ให้คู่ เมื่อยบ่หำ เมื่อย <laughs> แต่กันยังเมื่อยกันก็ได้ เมื่อเฮ็ดน้ำกินเนาะน้ำใสพร้อม บางคนก็กินนี่เนาะ
ค่อยกิน
เดี๋ยว เฮ็ด เอ้ นี่เรียบร้อยนี่ อึ๊บ เด้น้ำสร้างกินที่มาส่งมีบ่มีนะแต่มันแพงคือว่าไปแหละแล้วก็ผู้มาส่งเนี่ยมันไก่ปุ๊ไก่ประมาณ โอ้6-7 ลักพอได้ถ้าว่าส่งหน้าฝนนี่ คือมาหากันไม่ได้เลยที่วันน้ำที่มาส่งเฮอนะแต่เขากินนี่แหละแล้วก็ถ้าไม่กินนี่ก็ต้มเอาน้ำมัน ใส่ข้ามากินแล้วกรองเอากินได้นะ ในโซนหน้าฝน เก็บบ่วันนี้จะตัวเฮ็ดเอาบ่วาวเลยนะ ขึ้นดีอยู่เนาะ
ลมมาลงมาขึ้นกันนี่
มันล่มมากแล้วมันขึ้นกว่านี้เนาะ เอาเก็บไว้มื้อเช้าแลนไหม เชื่อเฮิร์นตัวอยู่เชื่อ ไปสันจะนำเมหาเด้ คำเลยมือบัดนี้ <laughs> นี่ นี่ว้าตัว อิวเซอร์นี่เนาะ ดิ มันนอกมันหน้าเฮาถ้าว่าเพนเลยมีเงินมีคำเป็นก้อนเป็นก้อนนั่นน่ะซื้อรถนี้ไปหาดุดหนอง นี่ รุ่นเลิศนี่นะ M9 เนาะ
M9808
M9808 นี่อันนี้ในไซส์สลับต่ำมาได้นี่นี่ต้นไม้ใหญ่ละต่ำอ๋ออันนี้เฮ็ดพิเศษเนาะ เฮ็ดพิเศษต่ำก้อนจะได้ดูดเอาอันนะ โอ้ อ๋ออันนี้มาถังมันนะ
นั่นแหละ
ก็คือน้อยแท้
100 110
110โอ้วันนี้ทำงานนะครับยังไงทำงานวันนี้
ไปเบิ่งเดียว
ทำงาน ฮะ
เหมาะ
อ๋อไปเบิ่งแล้วเว้ากันเนาะ
เบิ่งเว้ากัน ทำไรทำใดนะ
วันนี้เมื่อมือนี่เมื่อจักลิตร คนพอดี
มันก็แล้วแต่งานหนักงานเบา
อ๋อต่ำดูๆก็มีเมื่อหลายเนาะ
มันไถสวนก็บ่เบิดหลายหน้าก็จะเปลืองแน่ เพราะว่าดันดินมันหนัก
ถ้าว่าพอเลยมีคุณทรัพย์แน่แล้วซื้อเพิ่นผู้นี้เนาะไปหาเงินเนาะ
เออ
แต่ว่าข้อเสียคือสงหน้าฝนน่ะมีสามารถที่จะเฮ็ดงานได้
เงินน่ะ
ได้แต่ว่าต้องมีสองขั้นถ้าผู้หนึงฆ่าแล้วผู้หนึงดึง
เออมันขาด
<laughs> นั้นได้
ลายมันจะยุดแล้ว
หยุดได้ นี่แหละ3 เดือนเดือน6เดือน7แล้วมันถือว่ายากแล้วนะ
เออ
จนหาเดือน11พู้นแหละ นี่ อ๋อ คักเนาะอันนี้ใหญ่สุดแล้วบ่
ยัง
อ๋อตัวใหญ่สุดก็ใหญ่สุดก็ก้อนนี้อีก
คู่นี้อีก
อ๋อ
108พอแล้วตอนนั้น
108เนาะ เอา นี่ บ้านเฮานะถ้าเพลอมีคุณทรัพย์แน่มีเงินมีทองแน่ปุ๊บนะซื้อรถอันนี้หรือว่าดาวออกก็ได้เอาตามกำลังเฮาจ่ายได้ แล้วมาหาไทยโซนสมมุตินี้มันต้นเขาเจ้าอันน่ะเฮ็ดเด้ แล้วก็เขาก็จ้างไทยเฮาก็คือว่าราคานั้นเว้ากันตกลงกันได้นะ 6:00 น2 ค่ำๆก็จะตีโป่งมาในทุกมือและก็สงเสาคือกันนะ เพื่อจะตีวันนี้ตลอดเลยทุกคนนะมาแตหน้าบ่ เกอหมู เกอหมูอยู่หน้า
หมูอยู่หน้า
เกอหมูอยู่หน้าเด้ อันนี้แก้พื้นนะพร้อมมันนี่โอ้ เด้ <laughs> เด้ ขำแล้วนี่อันนี้แม่น64เพิ่นนะ64เพิ่นนี่ ขี้แกบนี่คือไหลไปตามน้ำแล้วนี่มีนี่เป็นคลองน้ำ เพื่อก็ไม่ได้ไปใช้ประโยชน์เนื่องจากว่าขี้แกบนี่คือทิมเลย ค่อยไปเห็นอยู่ไทยนะ ขี้แกบพวกนี้นะ เพิ่นจะแบบมีแต่ทิมเลยนะหรืออาจจะบดเป็นห้ำบ่หรือประมาณนี้นะ พออยู่บ้านค่อยนี่ขนาดไปเซอร์ทงหน้านี่เขามีจะเป็นต้องเซอร์แล้วเพราะว่างูเขามีมานอนอยู่ใน ทงไห้ทงหน้าเด้ นี่ ทุกคนเลย อันนี้คือ บ้านคอยเอิ้นเนี่ยลีนะ นี่ สมัยก่อนเนี่ยเพิ่นเฮ็ดตุ้มกล้องเนี่ยซะนี่นี่มันต่อทอมานี่ปุ๊บแล้วก็มีตุ้มกล้องไปตุ้มนี่คือคลองนี่แหละ ป่าอยู่ในนี่ปุ๊บมันขึ้นไม่ได้ อันนี้คือกันนะนี่สมัยนี้เพิ่นเฮ็ดแยงมาซื้อแยงฟัดเข้านะ อยู่นี่ก็ถือว่าตกมากก็ได้เลยป่า เพิ่นสิใช้ทรง มีน้ำหลาย เดือน9เดือน10เดือน11นะป่ามันแลนเด้ นี่เพิ่นสานกระแตะ นี่ เอาไม้ไผ่มาสานไล่หั่นเด้นี่ แล้วก็มาปู ป่ามันก็แล่นไปหั่นก็ถือกับดักนะ ถือว่ายังมีเห็นอยู่การหากินแบบโบราณบ้านเฮานะ นี่ อันนี้วัยรุ่นเพิ่นออกกำลังกายนี่ทรงแรงๆคือเตะมาบานมาบานเดียวก็ย่างกระเตะอยู่ตัวนึงโอ้ย <laughs> นั่นเด้อ <laughs> อันผู้มาตนาก็มาตนาพุ่น นี่ไล่หลังกันแซ่นั้นเราไทยเลย นี่โอ้ อากาศดีทุกคนเลย อากาศดีทรงแรง นี่ โอ้ มาผ่านไขมันเนาะ อ๋อ เฝ้าประตูนี่ก็ได้ <laughs> อันนี้คือบรรยากาศยามแรงๆสูงค่ำๆนะตอนนี้อากาศเย็นแบบสบายๆลมมีแล้วตอนนี้ น่าจะเข้าสู่ภาวะปกติเรื่องอากาศนะ เพิ่นตะไว้อันนี้นี่มีแต่เงินแต่ข้ามเพิ่นทั้งหมดอันนี้ ทองคำขาวในราคาเท่าไหร่อยู่พี่เดี๋ยวนี้
2,600
2,600 2,600นี่ขายอยู่พี่หรือว่าเขามาซื้ออยู่พี่
เอามาซื้ออยู่ร้านเลย
เขามาซื้อน้ำตัวอยู่พี่
ซื้ออยู่บนตะเลย2,600
ซื้ออยู่พี่2,600เขาไปขายอยู่พุ่น2,700
บ่จักอยู่พุ่นเฉย 2,800บ่
เนาะ ฮะบอสยัง2,700อยู่เขาได้ร้อยเดียว
2,700บ่
ขาแก้พอเห็นป้ายติดอยู่แค่ทาง นะ
เขามาซื้ออยู่พี่นะเพิ่นมาซื้อใน2,600
2,600แม่นเขาได้100
เออ
เอาอาศัยลายเป็นเนาะ
เออ
นี่ ราคาตกต่ำปีนี้เนาะ
ตกต่ำเม่นตกต่ำขนาดปีนี้
เอา เดี๋ยวโอ้เต็มเลยวันนี้ มาโถ โอ้เฮ้ยเป็ดกินพร้อมวันนี้
ปล่อยเป็ดนำแน่
เปื่อยไปแน่เนาะเอาเครื่องฝานแล้วมาฝานเอาเลย เครื่องตัดเครื่องฝาน โอ้ บ้านเฮาแล้วเอิ้นถามวันนี้ได้ กินแรงกับยังมื้อแรงนี่อันนั้นนะ ฮะ
พอทางกินแรงกับเพื่อลาบปลาลาบปลามัน
ละปลาอัน
ปลากินปลากินหญ้าละ
คอปลาดุก โอ้ปลากระยาปลาเล้ง
ปลาเลง เจ้าแบกมาเฮ้อได้แม่น้องกูเจ้าดอก
นี่ <laughs> นี่ เอา บ้านเฮาจะถามกันเนาะคำๆนี่กินแรงกันไปเลยนี่ได้บ้านเฮาได้ นี่ นะ บ้า หนาวอยู่ โอ้ปิ้งเพอ
ปิ้งหนู
ปิ้งหนูเนาะยังหนาวอยู่บ่
ไม่ได้หนาวเลย
<laughs> ไม่ได้หนาวเลยเนาะ เด้ เปิดเดี๋ยวขึ้นเรื่องนี้ก่อน พอน เพื่อปิดไว้นี้ กันเล็กน้อย เดี๋ยวขึ้นมาก่อนเฮ้ยกินเพลอ แกงหน่อไม้
แกงป่าไปซอยค่ะ
ป่า เขาจะเก่งแกงป่าใช่หรือป่านะจ๊ะ
อ่ะนี่
เธอ พี่ๆน้องมึงเด้อ
สบายดีสบายดี
สาวพ่อนั่นดิที่ตามช่องเพิ่นแน่
น่านี่
อ๋อเพื่อไปหา
มาอยู่ได้ไปวันแรกนี่เด้ ค่อยนี่มึงแน่ขี้ตมผมหมด
นี่นายไปซ่อนกับอันนั้นนะบ่
ซอสกับข้าวหลาม
มาซ่อนกับหลาน อันนี้กินอันนี้หมดนี่เนาะ
อันนี้นี่อันนั้นกินแรง
กินแรง
นี่แกงซื้อพักขี้ส้มกับดอกพักนะ
เนี่ยได้อาหารนะได้หมดนี่ ผักกินส้ม อ๋อดอกผักโบนี่
กับโบ
ดีอ๋อทุ
อาหารแรง
นี่คือสุดยอดอาหารบ้านเฮาได้ นี่ อาหารป่ากับปลาสดซ้ำอี มีได้ขึ้นป่าคุณดงช่วงนี้
ช่วงนี้บิดีขึ้น
มีได้ขึ้นเนาะเอาให้กินใส่ให้กินพอดีเอาดิ
ตอนหน้ามีมาได้กินข้าวจี่
อ๋อ มีมาน
ขึ้นกับกระป๋องตอนหน้ามีหมาน
คือการเล่ากินข้าวจี้มึงเถอะกะ มันมีมานเด้ การหากินมันไม่ได้ดีเสมอไปมันไม่ได้เสมอไป
ห้ามานห้าโม
ดิ เนะจ้าบ้างกินกับอัน
นั่นนะปันทุนก่อน
เออ แกงหน่อไม้
อ๋ออันนี้ปันทุน
เออจะกินข้าวแห้ง
มันนี่มันปันทุนแล้วกินอะไรเนี่ยเฉยนะ ซองแกงหน่อไม้แหนงมันเนาะ
อืม
ขั้นสงเดือน9เดือน10นี่เฮาเห็นมานี่เฮามีเอาได้เนาะ
แม่นะตัวมาลาย
มันหลาย
เดี๋ยวนี้โอ้ยเห็นพื้นได้ยัง
มันอึดเนาะ พี่เลยพอจำไปขึ้นไปนะโมมายัดเอาอันนั้นแทนนี้
เจ็บลีนี่แม่นั่น
โอ้แล้วเจ็บลิ้นอ๋อ
ก้อยไปเจ็บมาเพชรเพชรมีจ้าไปเจ็บลี
เอา อันนี้คือบรรยากาศยามแลงเมืองอาสพรแขวงสะหวันนะเขตทุกคนเลย ผ่านยังหรอเฮ้อทุกคนได้เบิ่ง เอาบ๊ายบายทุกคน